ไปดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าตกอกตกใจนะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวานนี้ช่วงค่ำๆคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่ เวทีดนตรีที่เขาจัดขึ้นภายในวัดอ่ะพังถล่มลงมา แล้วปรากฏว่ามีคนได้รับบาดเจ็บ2คนเป็นนักดนตรีด้วยนะคะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นภายในวัดปรมัยยิกาวาสในพื้นที่ตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งอะค่ะว่ามีเหตุการณ์เวทีดนตรีพังถล่มลงมาแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยเนี่ยค่ะ โอ้โหภาพที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะเหมือนมันเป็นคานที่แบบรับน้ำหนักอยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วมันเกิดแบบถล่มลงมาแบบนี้เลยนะคะ ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นเวทีคอนเสิร์ตสูงจากพื้นประมาณ2เมตรกว้าง20เมตรอะค่ะจุดที่พังลงมาเป็นนั่งร้านที่ใช้เป็นฉากหลังของเวทีที่มีความสูงจากพื้นเวทีประมาณ6เมตรนะคะล้มลงมาด้านหน้าจนพังเสียหายตามรายงานบอกว่ามีคนได้รับบาดเจ็บ2รายนะคะ เป็นนักดนตรีชายนี่ที่เตรียมจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่นี่แหละคุณผู้ชมคะได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้านะเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนักดนตรีเขาอยู่ระหว่างกำลังเช็คระบบเสียงเครื่องดนตรีอะค่ะจู่ๆนั่งร้านของเวทีก็โค่นล้มลงมาทำให้ทั้งสองคนต้องรีบกระโดดลงมาจากเวทีได้รับบาดเจ็บทางกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็เคลื่อนย้ายทั้งสองคนลงเรือข้ามฝั่งแล้วก็ส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดเพื่อทำการรักษาคือใครที่เคยไปเกาะเกร็ดปากเกร็ดเนี่ยก็จะรู้เลยนะว่าคือมันไม่มีทางแบบที่เป็นถนนเชื่อมเข้าไปต้องนั่งเรือไปเท่านั้นน่ะแล้วเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลกันพอสมควรเนี่ยนะคะซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาเริ่มจัดเทศกาลสงกรานต์มาตั้งแต่ 12 เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะแล้วก็จัดยาว 6 คืนเต็มไปจนถึง 17 เมษายนนะคะโดยในแต่ละวันเนี่ยจะมีนักร้องสลับสับเปลี่ยนกันมาทำการแสดงส่วนงานเมื่อคืนนี้รู้ไหมเป็นคิวของใคร
อืม
เป็นคิวของคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
อืม
แล้วก็คุณสิรินทรานิยากรนะคะที่จะต้องขึ้นเวทีทำการแสดงแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะขึ้นแสดงเลยนะ
ครับ
ปรากฏมันมาเกิดเหตุซะก่อน
เวทีถล่มเสียก่อน
ใช่ค่ะงานเมื่อคืนนี้ก็เลยแบบต้องหยุดชะงักไปเนี่ยนะคะ
ครับ อ่ะ